ก็ยืนยันเช่นนั้นเพราะว่าเรา ก็พูดคุยมาตั้งแต่ ออกมาจากเรือนจำนะครับว่าในกิจกรรมในการชุมนุมของคนเสื้อแดง โดยเฉพาะที่มีการนัดหมายชุมนุมกันที่กรุงเทพมหานครเนี่ย พวกผมก็จะไปร่วมนะครับแล้วก็จะไปเป็นวิทยากรผู้จาปราศัยบนเวทีด้วย เราเคารพใน ดุลยพินิจของศาล แล้วก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของการประกันตัวทุกประการ แต่เนื่องจากว่าการ ชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ การพูดจาปราศัยแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ก็เป็นสิทธิที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ เงื่อนไขศาลท่านบอกว่าห้ามปลุกปั่นปลุกระดมจนเกิดความวุ่นวายจนประชาชน ก่อเหตุที่จะขัดกับกฎหมายบ้านเมือง แต่ถ้าชุมนุมกันโดยสงบเนี่ยเราแน่ใจว่าทำได้ แล้วก็จะไม่ใช่การชุมนุมยืดเยื้อ มากันตามเวลาเลิกกันตามเวลา ก็มีการประสานงานกันอยู่เป็นระยะนะครับ แกนนำหรือว่าแนวร่วมที่ ยังคง ไม่ได้มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก็ทยอยมาอย่างเมื่อวานเนี่ยศิลปินคุณวัชนะวันชนะเกิดดีก็มามอบตัว ซึ่งหลังจากนี้ไปก็คงจะทยอยกันมาเรื่อยๆ ส่วนว่าจะเป็นใครบ้างอย่างไรเนี่ยก็ขอหารือกันอีกนิดหนึ่งคือผมยืนยันแทนทุกคนว่า ทุกคนยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่รอเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมเท่านั้นเอง